สวัสดีครับผมพี่น้องครับ วันนี้พานอ่อน กับบ่าวเขต รอโคครับมื้อนี้ มาบ่ได้มาเก็บเห็ดได้พี่น้องคลิปนี้ครับคลิปนี้มาตีต่อหลุมครับ วันนี้พานอ่อนที่เป็นคน ประเดิมแต่พานอ่อน
เดิม
พานอ่อนที่เป็นคนตีครับ เดี๋ยวเรารอไปเบิ่งน้ำกัน นะครับกลับมาตั้งแต่เว้นหมดนะครับก็รอให้คำ ให้แม่เขา หั่งเบิดก่อนครับ ไป ลุยแล้ว ครับ ตามพานอ่อนไปมืดแล้ว เขาเบิดไป สุบเลย
เดินทางไหน
สุบเลย มีขวดเดียวแท่นะ
หมูนี่มีบ่
ฮะ นี่ครับ
มันเป็นแดง
สุบแผนไปอย่างน้อยกัน ยันอยู่ใต้หินอยู่เนี่ย ฮึ ก็บ่มีเสียง
อันนี้ ฟังใกล้ๆ
ไป นะครับ
เบิดขวดเลยติ
บ่จักหน่อยบ่ บ้าหรือเบิดขวด นะครับ ยังมาห้างอยู่ฟังคุณ เนาะ
นี่นี่
อืม
นี่
มุ้ยคุยหรือว่ามุ้ยเปียวหรือว่า
บัว
ใครอยู่ยันอยู่ใต้หินเอายาก
นี่ อย่างอันนี้แหละเปลวมันนะ
แม่นดอก
มันหนึ่งแดง
ใส่บ่เบิดดอกครับเอามาไหลที่น้ำมัน
บีบบ่
อืม พอพอ พอแล้วพอแล้วอัดเลยกวาดออกอัดเลย บ๊อบ นี่ครับ รอฟังให้เสียงเงียบก่อน
บ่อยาก บ่อยากคือมัน
โอเค เดี๋ยวพันก่อน
ยังดังอยู่
นี่ครับฟังเสียง
ฟังฟังเบิ่ง
มันบ่
หางอะไร
ไหนพานอน
เงียบแล้วครับ
เอาเลยเด้อมานะครับพานอนลงมือขุดละ
นี่เด้
โอ้เห็นห้างอยู่มอเด้อ ค่อยๆขวดออกมา มือหนึ่งขวดเลย
เอา บอกบอกก่อน
อืมห้างอยู่ตื่นเนาะ
ทำอยู่ตื้น
นี่ครับ มือขวดทีเดียวไหมค่อยๆขวดเอา
ทำ เนี่ย
อืม หยิบออกกันเลย นะครับไม่แม่มันตาย ไม่ตายหรอก โอ้ พอได้อยู่
บ่หน่อยเด้พี่น้อง
นั่นบ่
แม่นครับ
นี่ครับเห็นห้างละ มันเอาดวงกู
ดวงกู
โอ้
โอ้เกียบถือ
ยังพด เอาแบบคุณไม้แบบสวยๆอ่ะ โอ้เปียวนี่หรือวะเนาะ
อืม
ยังวะ ต้องเหยียบมันหนัก
เปรี้ยวนะ
มึงกดออกเลย กดออกเลย เอาแบบสวยๆงามๆเลยเด้อ
กูมึงไม่ได้ใส่มัน
ดวงกูหลายเนาะ
ใส่เบ็ด
มันสลบป่ะล่ะ ปานอน
สลบ
สลบแน่นะ
เจ้าก็ถมดินไว้ติ
อืม
เอาขึ้นเป็นถาดได้ปี
อืม
เทละถาดเทละถาดนะ
ขึ้นแบบงามๆเลย คอยสอบไป รูปหนานออกนะแม่นี่ อืม อะไร
นี่
นะพอละ
เอาขึ้นเลยเดี๋ยว
อืมค่อยๆขึ้นได้ปะ
โอ้เป็นเต็มดีแล้วว่ะ
เนาะ
เดือนเก้าเดือนสิบแล้วเด้
มีอีกถาด
จ้า
สองสามถาด ติดหางใหม่ตัวน่ะ อืม นี่เป็นหางใหม่ จกขึ้นมาได้เลยปะ ครับใจเย็น เอาน้ำมันมาเบียดใส่เมียด้วย <laughs> โอ้ยใส่หลายไปนั่น เดี๋ยวตายครับ
หืม
อืม สับถึงหาง
หักไหมหักไหม
เดี๋ยว ในพนัน อืม
ยุบละ
หลุบลงไปแล้ว เนี่ยสับตรงนี้ออกกันเนี่ย
สับออกแล้ว
คอยยกขึ้นมา ติดหักไหมเนาะ เนี่ยขุดมึงนี่ออกเลยบอลเนี่ย
เนี่ย
อืมมาถึงถึงนี่ไหม ทางถึงนี่ไหมเนี่ย
เนี่ย
ตรงไฟตรงไฟกลมๆนะเออ ยกขึ้นมาเลยเลยบ่แต่ติดหักไหมวะ ไม่ยกเลยยกบ่ได้
เนี่ย มุกบ่ได้
นี่หักไหมอยู่เนี่ย
บ่ได้ใส่ถุงมือ
มาทำเวลาครับ พานอนอยู่ใจเย็นบ่ได้เนี่ย หมุนได้ปะหมุนหมุนไม้เป็นถาดก็ได้ หมุนหมุน
งัดขึ้นได้แล้ว
นี่ครับ โอ้
โอ้เต็มดี
เนี่ยตัวนู้น หยิบขึ้นมานำนี่ครับเดี๋ยวปล่อยไปที่เดี๋ยวแม่ก็ฟื้น ไปเอาแมวกัน เอาตัวตัวลงมันใส่กระตาเลย เอาเอาแม่ออกกัน นี่สั้นสามสั้นเลย
สามสั้น
อันนี้มันเต็ม
หยิบออกเลยไหม หมุนใส่ถาดนั่นเลยก็ได้หมุนใส่กระตาเขาเลย หมุนเอา
บ่ได้แข็ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้บอกเก็บเดี๋ยวก็ ครับ ต่อไปได้ โอ้ จับครับ นี่ ดึมดึมดึม มา จะไปทานนี้ทานนี้อยู่
ถาดกลาง
ยังไม่เต็มดีนะ
อืม ข้อไม่ออก นี่ครับ โอ้นี่ก็งามแล้ว
เนี่ย
ไปไป
ขอน้ำมันขอน้ำมัน
ไปแล้ว
ขอน้ำมันนั่น
ไปเอา เออบินแล้วครับ เอาละครับโอ้พี่น้องครับ ตอนนี้ก็พากันกลับมาหอดรถแล้ว นี่ครับพอได้อยู่ได้กินครับ ได้ ได้สามถาดครับ ถาด มีน้ำเบ้าเขียด ถาดบนครับ ถาดถึง
นี่ถาดกลาง
แต่ นี่ถาดอยู่กลางอันนี้ถาดล่างครับ
ถัดลางงามกูมูอ่ะ
ถาดหน่อยดิเล็ดทรงเต็มดี สั้นหัวอยู่เลย นะครับ
นี่มันกำลังใส่ไข่เลยมันตัวนะ
ใส่ทุกหูเลยนะ
ไหนปล่อยไปอีกเนาะ
อืม ไปบีกับซุ้มนี่ก็พอดีละเป็น
อืม
เป็นเป็นโตอันนี้ละ
ใส่กัน นี่ตัดกลาง ตัดถึง
ถาดเทิงนี่เป็นรูปคือจังแผนที่ประเทศไทยแล้ว
เว้ย
เอาละครับผมพี่น้องจะได้กับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับอยู่บ้านกลับบ้านแล้วคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป นี่แก้แล้วเนี่ยอันดำๆเนี่ย เนี่ยตัวตัวหุ่มไม่ใส่กินดี ตัวหุ่มขาวๆอยู่เนี่ยหุ่มไม่ไหม ถ้าตัวเป็นนอนอยู่เนี่ย ต้องเอาขี้หน่อยอีก
ไม่ได้ขี้ดิน
อืมเอาขี้ดำๆออก แกงเส้นไม่สมแซ่บครับ
อ๋อ
ทอดใส่ไข่เหรอ
โอ้ยมาถอดแต่ไกลเลย
อีลีเหรอ
อ๋อใส่น้ำไม่ส้ม
ทอดใส่ไข่อีลีเหรอ